ครับพบกับทีมงานลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนา หรือสวนเกษตร paitoon ผสมผสาน นำทีมงานโดยช่างน็อตโซลาร์เซลล์ วันนี้เราได้มาจัดส่งชุด ประกอบส่ง ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอ
ชำนิครับ
ชำนิ อันนี้เป็นชุด ปั๊ม เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ดี ซี brushless แล้วก็แผงโมโนมูลเลอร์สี่แผง อันนี้ลูกค้าก็ได้ทำโครงสร้าง ไว้ให้เรา ครับผมโครงสร้างเราได้มาจัดส่งน้ำดีมากครับผมแรงมาก น้ำออกเต็มท่อ ครับผม อันนี้เป็น ชุดสี่แผง แผงนี่ผมจะเลือกใช้แผงโมโนมูลเลอร์สามร้อยสี่สิบวัตต์ อุ้ย จะพามาดูกล่อง control กันครับผมตอนนี้ยังไม่ประกอบยังทำไม่เสร็จครับผม นี่ก็จะมีเบรกเกอร์ ดี ซี มี surge กันฟ้ามีราง terminal ก็แล้วก็สายดิน กันฟ้าครับผม อันนี้รอบทำงานอยู่ที่ สามพันสองร้อย รอบครับ
การจะเอาสายดินมาดึงให้
โวลต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม โวลต์ครับ
ตัวกราวนะครับดินดินตัวกราว
แอมป์อยู่ที่ แปดจุดสาม วัตต์อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบหก วัตต์ ก็ ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่แสงแดดก็ ยังอ่อนอยู่แต่อุณหภูมิก็ได้อยู่ครับผม น้ำก็เต็มท่อ นี่ก็จะเป็นโครงไม้ที่ลูกค้า จัดเตรียมไว้ให้ทางเรา ก็คือลูกค้าประกอบเอง นี่ครับเออพามาถามคุณ พี่ว่า เป็นยังไง <laughs> น้ำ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 ดีไหม
น้ำ
น้ำแรงไหม
โอ้น้ำแดงครับแดงมากเลย
ครับ <laughs>
นี่ขนาดหย่อนแค่หย่อนไม่ลึกนั่น
ครับ
พอดีไอ้บาดาลมันมีปัญหา
ครับผมคือบาดาลบ่อนี้มีปัญหาครับ
นี่มีปัญหาครับ
คือช่างบาดาล คือเจาะบาดาลลักไก่
เจาะ เจาะเจาะห้านิ้ว
เจาะห้านิ้วแต่ว่าไปโหลดสามนิ้ว
มัน
submerse เราก็เลยหย่อนลงไม่ได้หย่อนลงได้แค่ไม่กี่ท่อนครับผม
จะต้องเขามาแก้ใหม่แล้วครับเพราะ
ก็ จะได้โทรตาม
หมื่นหนึ่งนั่นนี่
ช่าง บาดาลมาแก้ไขใหม่แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาเราลอง test ดูประมาณ ยี่สิบกว่านาทีแล้วคือน้ำไม่ขาดน้ำไหลอย่างต่อเนื่อง ก็ไหลประมาณนี้แหละครับ ไหลแรงมาก น้ำไม่ขาดเลยชุดนี้
สุดยอดแล้วครับ
น้ำน้ำน้ำดีมากครับที่เขตจังหวัดบุรีรัมย์
สี่แผงสี่แผง
อำเภอชำนิ
สี่แผงโมโนสุดยอดแล้วครับนี่
อันนี้คือมาฟังลูกค้าจากปาก <laughs> จากปากของลูกค้าเป็นไงครับคุณพี่
ครับ
สำหรับทีมงานช่างน็อตโซลาร์เซลล์
ครับ เออสุดยอดแล้วครับคุณภาพครับแก้วเนี่ยเพราะว่า
<laughs>
ที่แรก ผมอาจจะเอา สองนิ้วตลอด
ครับ
กลัวน้ำมันไปไม่ไกลก็เลยเอา
ครับ
ลดลดเหลือนิ้วครึ่ง
ราคาก็เบาเนาะพ่อเนาะ
ราคาก็เบาครับ
ราคาสบายกระเป๋า <laughs> ใช่
เบาเบาตรงที่ท่อกับเบาถ้าเอาสองนิ้วมันก็เยอะ มันก็หนักเงินเราไป
ใช่ครับ ราคามันก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับต้องมาซีเรียสนะ
ครับ ครับ มันก็พอดีพอดีดีเลยเนี่ยกำลัง
มันมัน ครับแล้วก็ทางเราก็รับประกันสองปี
ครับ
ลูกค้าใช้ไปหนึ่งปีกับสิบเอ็ดเดือนนี่ถ้ามันเสียหาย ถ้ามันเสียภายในเดือนที่สิบเอ็ดนี่ผมก็รับผิดชอบทุกอย่างในทุกกรณี
โอเค
ครับผม ก็ราราคาพ่อบอกเขาหน่อยว่าชุดนี้เท่าไหร่
ดีครับดี มา ชุดนี้ราคาสามหมื่นสองพันเก้าร้อยครับ
ครับผมราคาสามหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
ครับ
คือทั้งหมดเลยครับคือ submerse แล้วก็แผ่น
ส่งถึงที่แล้วมาช่วยต่อให้ด้วย
ส่งแล้วก็ส่งถึงที่
<laughs> มาช่วยต่อให้ด้วยไปต่อไม่เป็น
<laughs> ครับแล้วก็มาช่วยต่อมาช่วยลงให้ด้วย
ช่วยต่อช่วยโยนให้ด้วย
ครับ น้ำก็ประมาณนี้แหละครับผม ครับ ราคาก็สบายกระเป๋า คือมันราคาแค่สามหมื่นกว่าบาทสามหมื่นสองพันเก้าร้อยบาททุกคนจับต้องได้ครับผมราคา คือไม่ซีเรียส น้ำก็ประมาณนี้แหละครับผม โครงสร้างก็อาจจะ ไม่สวยเท่าไรแต่ว่า เราเน้นคุณภาพคือน้ำคือปัจจัยหลักครับผม ถ้าไม่มีน้ำนี่มัน ถึงเราปลูกข้าวหรือว่าปลูกต้นไม้ ไม่มีน้ำไปรดหรือว่าไปใส่นี่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ น้ำเต็มท่อเลย แรงมากครับผม ก็พุ่งเป็นเมตรครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทีมช่างของที่พี่ เขาได้ ทำโครงสร้างไว้รอ ครับหากท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ครับผม